สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูที่ดินแปลงเล็กหายากทำเลดีย่านใจกลางเมืองนะครับโดยที่ดินแปลงดังกล่าวเนี่ยอยู่ในซอยลาดร่วมเจริญนะครับซึ่งสามารถเข้าออกได้ถึง2เส้นทางด้วยกัน แต่วันนี้ผมจะพามาเข้าจากทางปากซอยกรุงธนบุรี1นะครับโดยบริเวณหน้าปากซอยเนี่ยจะมีสถานีรถไฟฟ้าวงเวียนใหญ่ตั้งอยู่ หลังจากเข้าซอยมาแล้วให้คุณตรงไปเพียง300เมตรนะครับ ก็จะมาเจอกับ ปากซอยลาดร่วมเจริญอยู่ด้านขวามือนะครับแต่ถ้าคุณตรงเลยไปเนี่ยท้ายซอยจะไปออกถนนเจริญรัถบริเวณเจริญรัถซอย4นะครับ โอเคครับหลังจากเข้าซอยลาดร่วมเจริญมาแล้ว ให้คุณตรงเข้าไป180เมตรนะครับ ก็จะมาเจอกับที่ดินแปลงที่ขายอยู่ด้านขวามือนะครับ แปลงนี้เลยนะครับที่มีบ้านเก่าตั้งอยู่ ปัจจุบันให้คนเช่าอยู่นะครับแต่ว่าถ้าหากมีคนซื้อเนี่ยทางเราขอเวลาให้คนเช่าย้ายออกไม่นานนะครับ ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่35ตารางวาหน้ากว้าง10เมตรนะครับ โอเคแน่นอนแหละครับว่าถ้าคุณซื้อไปคุณอาจจะทุบบ้านเก่าทิ้งแล้วก็สร้างบ้านใหม่ แต่ไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องระยะล่นซ้ายขวานะครับ เพราะว่าบ้านแถวนี้เนี่ย ก็สร้างด้วยเนื้อที่ใกล้เคียงกันนะครับเดี๋ยวผมจะ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ บ้านหลังแรกนะครับที่ผมยกตัวอย่างให้ดูอันนี้เลยนะครับตึก 3-4 ชั้นของเขาเนื้อที่ดินอยู่33ตารางวาหน้าแคบกว่าเราหน้าเขากว้างอยู่9เมตรนะครับ แต่เวลาก่อสร้างจริงๆแล้วเนี่ยเขาล่นด้านข้างเพียงแค่1เมตรเท่านั้น จริงๆจะล่นน้อยกว่า1เมตรก็ได้ล่น50เซนติเมตรก็ได้แต่ถ้าล่นต่ำกว่า50เนี่ยต้องให้ข้างบ้านเรือนเคียงเซ็นยินยอมนะครับ อันนี้นะครับนี่แต่มีข้อกำหนดว่าถ้าล่นน้อยนะครับด้านข้างเนี่ยห้ามทำช่องเปิดรับลมก็คือทำได้เต็มที่คือช่องแสงเป็นบล็อกแก้วนะครับส่วนบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านที่ติดกันกับที่เราขายเลยนะครับ อันนี้ก็ทำเป็นบล็อกแก้วเหมือนกันนะครับ ต้องบอกก่อนว่าผม อ้างอิงมาจาก กฎควบคุมอาคารกรุงเทพมหานครปี 2544 แล้วก็พรบควบคุมอาคารปี 2522 นะครับ ที่ดินแปลงนี้ทำเลดี การสัญจรสะดวก แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับห้างไอคอนสยามด้วยสามารถเดินทางมาห้างไอคอนสยามได้โดยใช้เวลาเพียงแค่10นาทีเท่านั้น แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับ รถไฟฟ้าถึง2สายด้วยกันนะครับได้แก่รถไฟฟ้าสายสีเขียวเข้มกับสายสีทอง ซึ่งจะมีจุดเชื่อมต่อ แนวรถไฟฟ้าทั้ง2สายเนี่ยอยู่ที่สถานีกรุงธนบุรี ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนถึง 2 จุดด้วยกันนะครับ ได้แก่ ทางด่วนด่านสาทรกับทางด่วนด่านสุรวงศ์ ก็โอเคครับ ในคลิปนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ หากต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือต้องการฝากขายบ้านที่ดิน ติดต่อได้ที่เบอร์ด้านบนนี้นะครับ และถ้าดูคลิปนี้แล้วถูกใจ ช่วยกันกดไลค์กดชอบเยอะๆนะครับ และหากใครยังไม่ได้กดติดตาม ก็ช่วยกันกดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดชมซับใหม่ๆในคลิปถัดไปนะครับ